วันนี้ไปไหนคะ
ภูเก็ต
ไปภูเก็ตเหรอคะ โอ้ชอบภูเก็ตมากเลยนะคะ
แพงมากนะ แพงมาก
แพงมาก อ๋อภูเก็ตแพงมาก เราจะไปด้วยแอร์เอเชียลำนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บน Smart Bus นะคะกำลังจะไปที่โอลด์ทาวน์ที่ภูเก็ตนะคะ สนามบินบัสสนามบินเราออกจากประตูแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอแบบ รถบัสของ airport นะคะ หนึ่งร้อยบาท ต่อคนนะคะ เลย เราวันนี้เราพักที่ Hotel Midtown Rassada อยู่ในเมืองเก่าเลยนะคะ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตเลยค่ะ นะคะ มันจะมีสองสามสายก็ถามที่พนักงานดูได้นะคะ เฮ้รถมาจอดเราตรงนี้นะคะ หน้าวัดเลยค่ะหน้าวัดมงคลนิมิตรค่ะ เรามาถึงแล้ว โอ้ เมืองเก่าภูเก็ตก็สวยงามมากเลยนะคะ ดูสถานที่ของเขานะ มีร้านเยอะมากเลยนะคะ ตรงชิโนทาวน์ ร้านอาหารฝรั่งก็มีค่ะ มีร้านหัวหมูด้วยนะคะ <laughs> เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ นี่ตรงนี้เป็นวงเวียนน้ำพุนะคะ เราจะเดินไปที่ที่พักอีกค่ะ อ่าเรามาถึงแล้วค่ะ อยู่ตรงธนาคารกรุงศรีพอดีนะคะ Hotel Midtown Rassada ค่ะ อ๋อ ร้านรวงต่างๆก็คือ ทาสีคล้ายๆกันเลยนะคะ นี่ข้างหน้าเลยค่ะ นี่ Hotel Midtown Rassada โรงแรมเปิดใหม่เลยค่ะ ประมาณเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อันนี้เรามา กุมภาค่ะ สองพันยี่สิบสาม นี่เขามีน้ำให้ด้วยค่ะ กับขนมค่ะ ที่ Hotel Midtown Rassada ภูเก็ตค่ะ สไตล์จีนนะคะ โรงแรมเปิดใหม่ค่ะ เขามีชาจีนให้นะคะ ลองชิมดูละเมื่อกี้ กับขนมค่ะ <laughs> ถึงห้องเราแล้วค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ห้องของเรา โอ้ มีตู้แช่ไวน์ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้
<laughs>
Why?
ไม่มีไวน์ <laughs> โอ้ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม ห้องดูดี แล้วก็มี โอ้ ยินดีต้อนรับ welcome ด้วยนะคะ มีขนมให้ด้วย น่ารักเชียว ชั้นสามนะคะ ของโรงแรมเป็นฟิตเนส แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ อ่า swimming pool ค่ะ แล้วก็บางห้องคือเห็นตัวสระว่ายน้ำนะคะ โอป้า นี่ตลาดปล่อยของนะคะ ภูเก็ต Indie Market ค่ะ หอยนางรมนะคะ สี่ตัวร้อย ว้า หอยนางรมเกาหลีด้วย อืม คนเยอะมาก พริกย่าง น่ากินมาก แล้วก็มีปลาไข่ทอดนะคะ ไม่แพงเลย ตัวละห้าบาท ว้าว เย้ Hotel Midtown Radsada ถนน Radsada นะคะ ในภูเก็ตค่ะ <laughs> นี่เป็นห้องอาหารนะคะ Hotel Midtown Rassada ร้านน่ารักมากเลยค่ะ เราออกจากโรงแรมนะคะ เดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมา เวียนตรงนี้นะคะ เราจะไปกิน toast ไอศครีมที่ร้านนี้กันเลยค่ะ นี่สีฟ้าๆเขียวๆตรงนี้นะคะ ฟ้าเนี่ย โอเค ไปกันเลยค่ะโอป้า go ไปกัน หอมมาแต่ไกล นี่เราสั่งอันนี้นะคะ Honey โอป้า I order this one นี่ <laughs> อ่ะ ไปนั่งข้างในค่ะ นี่เลย ขนมปังเขาเยอะมาก แล้วค่ะ ไอติมโทสต์นะคะ น่ากินมาก